ตอนนี้ถึงจุดลงทะเบียนที่อุทยานแล้วนะครับ
คือใบผ่านนะคะย้อนออกไปแล้วก็ตรงนั้นกั้นใบไม่ถึงให้เจ้าหน้าที่ที่ช่องเย็นแล้วก็เก็บไว้ที่ตัวนะคะ มันจะแทนใบตัวเนี้ย เรียบร้อย
อ่ะนี่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ใบแบบนี้มา อันนี้คือผมจองผ่านเว็บไซต์มาแล้วนะ สำหรับคนที่ผมที่จองมาจะได้ใบนี้ ครับเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ นี่ ตอนนี้เราถึงจุดชมวิวจุดแรกระหว่างทางขึ้นมานะครับ โอ้ยอากาศเริ่มเย็น ตอนนี้ถึงจุดชมวิวโมกูจูน้อยนะครับ คือจะบอกว่าสวยมาก แล้วอากาศเริ่มเย็นมากแล้วเหมือนกัน ลมค่อนข้างแรงครับ นี่ รอบนี้พาน้องสาวมาชอบมาก ดูวิวดิ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดกางเต็นท์ข้างบนเลย ช่องเย็น ไปไหนนะครับ จะไปไหน
ไปพิชิตภูสวรรค์
<laughs> อ่านนาน ทางเดินไปประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ครับระวังลื่นนะ
เดี๋ยวเราจะไปพิชิตภูสวรรค์กันค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าจะมาอีกรอบไหมเนี่ย
มาสิ
พิชิตสองรอบเลย
นี่ต้องขึ้นบันไดแล้วนะ
ไหวเปล่าคุยกันดิ
ไหว สู้ๆ
ไปไปต่อ
นู่น เห็นเต็นท์เรา
หน้าเห็นอยู่ข้างล่างครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงลมนะครับ อันนี้เสียงหอบแล้วไม่ใช่เสียงลม ตามมาใกล้ถึงแล้ว คือตอนนี้มันสุดเขต มันเหมือนมันเป็นทางที่มีบันไดบันไดปูนให้ครับ ตอนนี้คือไม่มีแล้วนะ มันเป็นหน้าผาเลยนะตรงเนี้ยเนี่ยครับดูเลย คือเดินต้องระวังนะ คือเป็นทางหินเลยครับตอนนี้ จะเป็นทางหินอย่างเดียวก็เดินก็ระมัดระวังหน่อย หมายถึงตัวกูเองเนี่ยระมัดระวังหน่อย แต่จะบอกว่าสวยจริง นี่ตั้งแต่มาพูดคำว่าสวยยังไม่หยุดเลยอะ อันนี้ต้องหยุดกล้องก่อนนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างเดินยาก
ไปดิ
อ่ะถ่ายได้ครับลองนะเดินยากนะ ขอก่อนไหมเดี๋ยวโทรศัพท์หล่นไม่มีไม่มีถ่ายคลิป
อืม อืม
ทางนี้เป็นทางนี้ก็มันลงยาก <laughs> ดีไม่ค่อยมีตะไคร่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยลื่นมาก ไหวเปล่า อันนี้คือห่วงกล้องนะไม่ได้ห่วงน้อง ดูก๊อฟเดินไปเลยนำหน้าดูวิวข้างบนทุกคน ทำไมลงแล้วครับ <laughs> อ๋อสุดแล้วใช่ไหม
ยังไม่สุดเลยครับ
<laughs>
ไปไม่ไหวครับ
อ้าว
มีมันยังมีอีกเป็นแบบเทือกค่ะเป็นที่ดินนะคะ
อ๋อทางลื่นเหรอครับ
ไม่เลื่อนแล้วหมดแรง
อ๋อ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอีกรอบนึงเนี่ย
มันเข้าป่า
ให้พี่มาก่อนให้พี่มาก่อนให้พี่มาก่อนพี่ถ่ายวิดีโอ
มันเข้าป่าไปเลยทางต่อไปอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยไม่มีเพื่อนขึ้นแล้วอ่ะ
ไปเลยไปพี่เลย
ทักทายกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับหวาน
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้โหเด็กขึ้นได้เลย
ไม่ไม่
ใกล้ความเป็นจริงแล้วถึงแล้ว ขึ้นมาตอนบ่ายสาม ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย คือตอนนี้คนถ่าย พูดไม่ได้ครับหอบอยู่ ก๊อฟ ให้เขาดูวิวหน่อยดิ ตรงมาจุดนี้ ต้องมาดูตรงนี้ ผู้พิชิตภูสวรรค์ แนะนำว่าครั้งหนึ่งต้องมาครับ คุ้มไหมขึ้นมา
คุ้มมากค่ะ สวยมาก
ตอนลงดูดิ ขึ้นก็สวยลงก็สวย เดี๋ยวจะลงถ่ายแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เต็นท์เลย เย็นนี้คือ ปอบลงครับ <laughs> เจอกันที่เต็นท์ครับ เย่ลงมาถึงเต็นท์แล้ว
เหนื่อย
เย็นนี้จะกินหมูให้หมดโลเลย
สวยจัง
แต่ตั้งแต่มา ยังไม่เจอตัวคุณเลยนะ แต่พูดไม่หยุดเลย
เฮ้ยคุณ
<laughs> เฮ้ยคุณ
เฮ้ยนั่นคุณเปล่าวะ
เฮ้ยคุณปะวะ พูดแบบว่าไม่มีแม่งจนจะมีแล้วอะ แค่เดียวพอแล้ว
มีน้ำมันพืชไหม
ขอนิดนึงได้ไหม เนี่ยเอาของมาเพียบเร็วนี้ลืมจาน <laughs> ลืมช้อนลืมน้ำมันลืมน้ำปลา
ช้อนหนูมีอยู่นะคะ
แวะซื้อข้างล่างแล้วครับ แต่แบบช้อนบ้านเพียบเลยลืมหยิบมาเฉยเลย
พร้อมทุกอย่างพร้อมหมดเลยนะคะ
ทุกอย่างพร้อมมีจานช้อนไม่เอามา
โอ้ยพี่ทัศน์จะโดนแล้ว
เฮ้ยมันไม่ค่อยชุ่มเลยครับ น้ำจิ้มโอเคไหม เออร้านนี้น้ำจิ้มอร่อยอยู่แล้วนี่หว่าเนาะร้านแชมป์อะ รอบนี้จัดหมูกระทะครับจริงจังมาก <laughs> พกเตาถ่านมาเองนะ <laughs> แมลงอันนี้มันเยอะนะแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้ไม่รู้มันกัดหรือเปล่าก็ตบไปก่อนอะ
มันไม่ได้กัด
โคตรหิว <laughs> หิวจนมือสั่นน่ะ
ตะคริว
อันนี้เป็นข้าวมื้อแรกของวัน อันไหนสุกบ้างวะเนี่ย
แต่เขาชอบกรอบ
เรากินก่อนนะนึงนะ นี่ก็สุกแล้วครับเนาะ หมูกระทะ อร่อย อร่อยหิวไม่รู้ สวัสดีตอนหกโมงครึ่งครับ วันนี้ตื่นมาแต่ตีห้าแล้ว แต่ว่าฟ้าเพิ่งสว่าง เดี๋ยวไปดูวิวข้างนอกกันครับ ตื่นเช้าแล้วเนี่ย
ครับ ตื่นตีห้าครับ
เออเห็นได้ยินเสียงตื่นพร้อมๆกันเลย <laughs> แป๊บนึง พร้อมยัง
แป๊บนึง
<laughs> ดูบรรยากาศเลยครับ ลมเริ่มมา คือไม่หมอก หนามากครับ หนาคลุมไปหมดเลย เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ขาวไปหมดเลย เป็นไงบ้าง
เกือบถึงแล้วค่ะ
ขึ้นไปจะเห็นวิวอะไรไหมขาวหมดเลยนะ
เห็นหมอก
<laughs>
เราสัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วว่าวันนี้เราจะพาขึ้นไปอีกรอบ
ถึงแล้ว <laughs> แต่ว่าพอขึ้นมาปุ๊บหิวข้าวปั๊บเลย <laughs> ถึงแล้วครับ แต่ว่า <laughs> ขาวไปหมดเลย
นี่
น่าจะขึ้นมาเร็วไป
มาถึงเมื่อวานนี้ไม่ได้เห็น เดี๋ยวเรามาแก้ตัวใหม่นะภูสวรรค์ ต้องไปต้องไปออกกำลัง
ต้องอยู่รออีกแป๊บหนึ่ง
เก้าโมงจะนั่นหรือเปล่านะ
นั่นเลยครับ หมอกหนามากเลยอะ
ตรงนี้ฝนเข้าด้วย
ขึ้นไปดู
ลงแล้วเหรอครับ วันนี้ผมน่าจะขึ้นมาเร็วไป <laughs> มันก็จะเป็นฟิลประมาณนี้ครับ อากาศดีลมเย็นๆโชยๆ หมอกหนาๆ หนาไปไหม
ต้องหยุดก่อน ต้องหยุดสามสิบวิ
ต้องเริ่มทยอยเก็บเต็นท์บางส่วนก่อนนะครับ แต่ว่ายังเก็บเต็นท์ไม่ได้ เพราะว่าฝนมันตกแล้วพื้นมันเปียกเยอะ เต็นท์เปียกเก็บไม่ได้ครับตอนนี้ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ช่องเย็นนะครับ ด้านบนนี้คือไม่มีไฟฟ้าให้ใช้เลยนะครับ ตอนกลางคืนไปห้องน้ำก็ไม่มีนะครับ ทุกคนก็ต้องเตรียมไฟฉายเตรียมตะเกียงมาเพื่อไว้ใช้ในห้องน้ำด้วยนะครับ ส่วนเรื่องตัวคุ้น ที่ล่ำลือกันว่าน่ากลัว จริงๆก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ คือถ้าเกิดเราเตรียมป้องกันดีๆ ก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวคุ้นครับ ป้องกันได้สบายๆครับ สำหรับทริปนี้ก็ จบแค่นี้แล้วครับ แล้วก็ไว้เจอกันทริปต่อไปนะครับ